ดีเพื่อนๆ ยามบ่าย โอ้ แดดออกแล้ว เช้าอากาศเย็นดี รู้สึกเปรี้ยวปากสักหน่อย เราจะเดินพาเพื่อนๆ ไปเก็บมะม่วง มะม่วงเขียวเสวยของเรา ลูกดกอยู่ครับ มะม่วงเขียวเสวยต้นแรก ลูกกำลังพอน่ากิน ว่าจะเก็บ มันอยู่ไม่สูงครับ อยู่ต่ำๆ จะเก็บไปกิน ทำน้ำจิ้มกินก่อน ได้แล้ว เอาสองลูกพอ สองลูก ทำน้ำพริกเกลือกิน ฝั่งนู้นก็ดกเต็มต้นเลย ได้แล้ว มะม่วงเขียวเสวย ไปลองดูสิรสชาติเป็นยังไง รสชาติจะเป็นยังไง เขียวเสวย เขียวเสวย เดี๋ยวขอตัวปอกมะม่วงก่อน ทำแจ่วก่อน แจ่วพริก เกลือ ใส่ชูรส รสดี เกลือ แล้วเราจะใส่ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่ว แซ่บแล้ว เดี๋ยวใส่เกลือ เอาเกลือก่อน เกลือ กินง่ายไปเลย ไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมากมาย เกลือไปแล้ว พริกผงรสดี ชูรส แล้วก็ข้าวคั่ว เสร็จแล้วครับ มะม่วงปาดมาเรียบร้อย มาลุยกันเลย เห็นไหม ชิมดูหน่อยสิ รสชาติเป็นไง พริกเกลือ แซ่บแล้ว เขียวเสวยนะครับเนี่ย มาลองดูเขียวเสวยของบ้านเรา เข้าแกนแล้ว เข้าแกนแล้วเนี่ย ก็อีกหน่อยเก็บมาบ่มได้เนี่ย ครับ ไม่ค่อยเปรี้ยว เขียวเสวย คุยเลย หอมข้าวคั่ว เดี๋ยวกินมะม่วงนำกันเด้อ ครับ ว้า คุยหนักๆ ไม่เปรี้ยว กำลังพอดีเลย ม่วงเขียวเสวย คลิปนี้ขอตัวกินมะม่วงเด้อ งามครับ บ่มีคนเบิ่ง ขอบคุณที่ติดตามชมครับ ครับ